50 100 150 200 ขายให้คนในคฤหาสน์ตัวละ50 ดอลลาร์เอง ได้เงินเยอะขนาดนี้เลย ตอนขายตัวสองตัวแรกก็ไม่รู้สึกอะไรหรอก โยฮันชุดนี้50 ดอลลาร์เหมือนกันเหรอ อ๋อ คือผมตั้งใจว่าจะไม่เอาเงินแล้วนะครับ อ้าว งั้นก็จะยกเสื้อผ้าแพงๆพวกนี้ให้ฟรีๆเลยเหรอ เปล่าครับ ผมว่าจะเลิกขายแล้วครับ คฤหาสน์ออกจากกว้างขนาดนี้ผมคิดว่าน่าจะเอาไปเก็บไว้ที่ไหนสักที่ได้แล้วนะครับ อะไรการเสียดายออกนี่เป็นโอกาสที่จะได้ซื้อเสื้อผ้าที่ปกติขายตัวเฉียดหมื่นดอลลาร์ในราคา50 ดอลลาร์เลยนะ พอดีตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกละอายใจนะครับ ไง โยฮัน เห็นว่านายขายเสื้อผ้าเลยแวะมาดู ขายให้ฉันกับปีเตอร์สักตัวสองตัวหน่อยสิ อ่ะ คุณฟาเบอร์เดน ถ้างั้นผมขอขายให้คุณฟาเบอร์เดนกับคุณปีเตอร์เป็นคนสุดท้ายนะครับ พวกนายได้เสื้อผ้าใส่เพราะแบบนี้สินะ ซื้อเสื้อเชิ้ตมาราคา10 ดอลลาร์งั้นเหรอ ครับ แต่ตอนนี้โยฮันบอกว่าจะไม่ขายแล้ว ฉะนั้นคุณชายใหญ่ไม่ต้องใส่ใจอะไรก็ได้ เห็นบอกว่าเขากลัวที่อยู่ๆก็มีเงินเยอะมากนะครับ กลัวงั้นเหรอ ขายแค่50 ดอลลาร์ แค่ไม่กี่ตัวก็กลัวแล้วงั้นเหรอ บอกว่าดีใจที่ได้เงินเยอะ ยังจะดีสักกว่า ไม่อยากจะเชื่อเลยแค่เอาของที่ฉันมาขายยังไม่พอ นี่ยังขายในราคาที่ถูกขนาดนั้นอีก จากที่เห็นฉันคงต้องไปบอกให้หมอนั่นเลิกทำตัวน่าสมเพชสักที กลับมาแล้วล่ะครับคุณแฮลเบิร์ต ได้ยินมาจากสมิธว่างานเยอะมากเลยใช่ไหมครับ ก็ยุ่งนั่นแหละ แต่ไม่ได้เหนื่อยอะไรขนาดนั้น เรื่องนั้นช่างมันก่อน โรเบิร์ต โยฮันนะ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่กางเกงที่โรเบิร์ตใส่อยู่ประจำเลย หรือว่าคุณชายใหญ่สีหน้าดูไม่ดีเลยนะครับ มีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ แม้กระทั่งโรเบิร์ตเองก็ซื้อมาใส่กับเขาด้วยสินะ ต้องอธิบายความรู้สึกนี้ว่าอย่างไงดี ความรู้สึกหดหู่ที่โยฮันเอาน้ำใจของฉันไปขายตามใจชอบงั้นเหรอ หรือรู้สึกโดนทรยศจากคนรับใช้ฉันที่ซื้อมาใส่เดินว่อนไปทั่วโดยไม่รู้สึกสาหัสอะไร ฉันขออยู่ในห้องอ่านหนังสือคนเดียวสักพัก ห้ามใครมารบกวนฉันจนกว่าจะถึงพรุ่งนี้เช้า ถ้าขืนไม่ทำแบบนี้ ฉันได้โมโหจนหัวระเบิดเป็นจุนลงตรงนี้แน่ ได้เวลาพักผ่อนแล้ว เหมือนจะดีขึ้นนิดหน่อย ให้เป็นเงินแทนไม่ได้หรอครับ ไม่ว่าจะคิดยังไงฉันก็ประหลาดใจกับความน่าสมเพชที่น่าเหลือเชื่อนั่น ทุกอย่างที่ฉันทำให้โยฮัน ทุกอย่างที่ฉันทำให้โยฮัน แน่นอนว่ามันเป็นเพราะฉันต้องรับผิดชอบในฐานะที่เป็นนายจ้าง จากนี้ไปเลิกสนใจดีกว่า แล้วฉันจะสงบจิตใจลงได้อย่างแน่นอน เพราะฉันแค่ประหลาดใจมาก ก็เท่านั้นเอง ใช่แล้วเรื่องที่เจ้านั่นมาเข้าฝันฉัน แล้วหวานเสน่ห์ ก็เหมือนกัน เป็นแค่ฝันไร้สาระที่ไม่มีความหมายอะไร คุณชายใหญ่ ลมเย็นมากเลยนะครับ ทำไมถึงมานอนอยู่ตรงนี้ล่ะ ฉันผล็อยหลับไปงั้นเหรอ คงหลับลึกมากจนคนรับใช้ต้องมาปลุกเลยแฮะ งานวันนี้คงจะเหนื่อยมากเลยสินะครับ มีเรื่องอื่นให้คิดนอกจากเรื่องงานมันก็ อะไรกันอีกแล้วเนี่ย ทำไมเจ้านี่ถึงโผล่มาตรงนี้อีกแล้วล่ะ ฉันบอกไปแล้วนะ ว่าวันนี้อยากอยู่คนเดียว ผมทราบแล้วครับ แต่ว่า คุณชายใหญ่ไม่ได้อยากอยู่คนเดียวจริงๆสักหน่อยนี่ครับ อย่ามาตลกนายจะไปรู้อะไร เฮ้ย ยกให้ผมหน่อยไม่ได้หรอครับ ผมนึกว่าใส่ชุดนี้มาแล้ว คุณชายใหญ่จะต้อนรับผมอย่างเต็มอกเต็มใจซะอีก เห็นว่าคุณชายใหญ่ไม่ได้ทานข้าวเลยเตรียมไวน์และกับแก้มมาให้ครับ ปล่อยให้ท้องว่างมันไม่ดีเท่าไหร่ อย่างน้อย ดื่มนี่สักหน่อยก็ยังดีนะครับ ไม่ต้อง ฉันไม่ดื่มเก็บไว้เลย แต่ถึงอย่างนั้น บอกว่า ให้เก็บไปไง อะ เย็นจัง บอกแล้วไงว่าไม่ดื่ม แล้วทำไมถึงได้ใส่ชุดแบบนั้นมาล่ะ อ๋อ สนใจชุดนี้สินะครับ ว่าไงนะ งั้นก็น่าจะบอกกันก่อนสิครับ อยากลองลิ้มรสไวน์ที่6บนตัวผมไหมครับ ว่าไงครับ เฮลเบิร์ต ว่างมากงั้นเหรอ นายกำลังทำอะไรของนาย เฮลเบิร์ต ขนาดนี้แล้วยังไม่พออีกเหรอครับ เวเด้ยนี่ฉันฝันอีกแล้วเหรอ ทำไมต้องตามมาทำให้ฉันรำคาญใจ ถึงในฝันด้วย เฮลเบิร์ตมองผมหน่อยสิครับ ถ้าคุณไม่มองผมชุดนี้มันคงจะไม่มีประโยชน์อะไรเลย ฉันจะไม่ตอบ ถ้าตอบเจ้านี่ไป ต้องโดนปั่นหัวแน่ แม้จะในฝันก็ตาม แล้วถ้าผมทำแบบนี้จะมองมาที่ผมไหมครับ บ้าชิบ ถ้านี่เป็นฝันก็รีบๆตื่นสักทีที่ ฉันไม่อยากมีอารมณ์และถูกหล่อลวงในฝันอีกแล้ว เฮลเบิร์ตลืมตาสิครับ ผมอยากให้คุณมองที่ผม ผมอยากให้คุณมองพร้อมกับ นี่นายตั้งสติอยู่หรือเปล่า ต่อให้บอกว่ามันเป็นแค่ในฝันแต่แบบนี้มันเกินไป ก็นั่นแหละค่ะพระเอกของเราก็เหมือนเดิมเนาะ คือแบบ ข่าวลือกำลังแพร่สะพัดในวงการสังคม ว่าแฮลเบิร์ต ดีแฮลินอุปถัมภ์หนุ่มน้อยที่หน้าตาคล้ายกับมาเรียอยู่ แน่นอนว่าข่าวลือนี้เป็นข่าวลือที่แพร่สะพัดอย่างหนาหู และคนส่วนใหญ่มักพากันพูดลับหลังในทำนองที่ว่า แฮลเบิร์ตจ่ายเงินเพื่อคบกับคนหน้าเหมือนมาเรีย เหล่าพนักงานร้านแบรนด์เนมทั้งหลายพากันพูดแล้วพูดอีกตอกย้ำข่าวลือที่ว่านั้น และพวกเลดี้มากมายที่หมายปองตำแหน่งว่างข้างกายชายหนุ่มที่เลิกรากับมาเรียแล้ว ก็ยังพูดไปในทิศทางเดียวกัน เลยไม่แปลกที่เขาซึ่งโสดสนิทจะได้รับความสนใจอย่างล้นหลาม ข่าวลืออันหนาหูเกี่ยวกับดยุคแฮลเบิร์ตได้จบลงไปพร้อมกับการเตรียมงานปาร์ตี้ฤดูร้อนที่แสนหรูหรา ซึ่งเรียกว่าเป็นดอกไม้แห่งแวดวงสังคม คุณชายใหญ่ตรวจสอบเอกสารที่เกี่ยวกับงานปาร์ตี้ฤดูร้อนหรือยังครับ พอดีมีเอกสารที่ต้องตรวจสอบหลายอย่าง เดี๋ยวฉันตรวจสอบให้เลยแล้วกัน ไม่ใช่อะไรหรอกครับ พอดีผมอยากจะคุยเรื่องเกี่ยวกับการวางตำแหน่งหน้าที่ของคนงานนะครับ แค่เรื่องวางตำแหน่งรับผิดชอบทำไมต้องให้ฉันดูด้วยล่ะ เอกสารเฮลเบิร์ตมักจะสมบูรณ์แบบไม่มีอะไรผิดพลาดนี่ แล้วรอบนี้มีเหตุผลอะไร บาร์ค็อกเทลหน้าเซฟเฮาส์ต่างอากาศ2โยฮันรูทีน กระท่อมสภาพใกล้พังนั่นมีชื่อเรียกเป็นทางการว่าเซฟเฮาส์ต่างอากาศ2อย่างนั้นเหรอ ถึงระยะทางค่อนข้างจะห่างจากคฤหาสน์และไม่เหมาะที่จะซุ่มอะไร แต่ผมคิดว่านั่นจะช่วยให้ผู้คนพุ่งความสนใจไร้สาระไปที่เขาได้ครับ คงไม่มีใครอยากจะเข้าไปในซอกหลืบแบบนั้นหรอก เพราะฉันเป็นเจ้าของบ้านยังไม่รู้เลยว่ามีสถานที่แบบนั้นอยู่ ผมคิดด้วยว่าเดี๋ยวจะโยนโยฮันไม่ต้องรับผิดชอบหน้าที่อะไรเลยดีไหม แต่ก็รู้ว่าการปล่อยให้อยู่ในคฤหาสน์น่าจะทำให้เป็นจุดสนใจมากกว่าเดิมอีกครับ เจ้านั่นไม่ได้ทำอะไรผิดหรอก ปัญหามันก็อยู่ที่แดเนียลส่งเจ้านั่นมาด้วยจุดประสงค์ผิดๆตั้งแต่แรกแล้ว ยิ่งเป็นสถานที่จัดปาร์ตี้ในฤดูร้อนที่ผู้คนพลุกพล่านแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ให้ซ่อนตัวโยฮันไว้จะดีกว่า จัดการตามนี้ได้เลยโรเบิร์ต โยฮันรูทีนอาจจะชอบใจซะอีกที่ถูกส่งไปอยู่ในกระท่อมเดิมของตัวเอง ผู้คนมากมายต่างพากันแข่งแย่งช่วงชิง เพื่อให้มาซึ่งบัตรเชิญงานปาร์ตี้ในฤดูร้อนของตระกูลเฮลลิง ครึ่งหนึ่งเป็นคนที่อยากเกี่ยวข้องกับดยุคเฮลเบิร์ตหนุ่มโสดผู้หล่อเหลา และอีกครึ่งหนึ่งคือผู้คนที่ต่างพากันสงสัยว่าเขา จะควงหนุ่มน้อยซึ่งหน้าตาเหมือนแฟนเก่าที่ยังลืมไม่ลงมาด้วยหรือเปล่า และแล้ววันปาร์ตี้ก็มาถึง ว้าว ตายแล้วดยุคเฮลเบิร์ตวันนี้หล่อมากเลยนะคะ หล่อขนาดนี้แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ แต่ไม่ได้ควงใครมาด้วยเลยแฮะ จับตาดูมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว จับตาดูตั้งแต่เมื่อกี้แล้วไม่เห็นจะเหมือนในข่าวเลย ยังไม่เจอคนที่บอกว่าเหมือนเดลี่มาเรียเลยสักคน อะไรกัน ถ้างั้นข่าวลือก็มั่วอย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นคนที่ดยุคเลือก ชุดให้กับมือที่ร้านแบรนด์เนมคือใครกันล่ะ อย่างที่คาดไว้ พอทุกคนไม่เจอโยฮันก็พากันคาดเดาไปกันใหญ่ โรเบิร์ตเลือดแผนได้เยี่ยมมากจริงๆ ค็อกเทล เจ้านั่นอยู่ที่กระท่อมคนเดียวกำลังทำอะไรอยู่กันนะ สงสัยซะจริง หลังจากฝันเขาก่อนก็ไม่ได้เจอหน้าเลย ไหนๆปาร์ตี้ก็ใกล้จบแล้ว ไปหาดีไหมนะ เดี๋ยวทางเราจะจุดพลุก่อนงานจบครับ เพื่อความปลอดภัยรบกวนทุกท่านมารวมตัวกันในสวนด้วยนะครับ หากทุกท่านมารวมตัวกันแล้ว จะเริ่มนับถอยหลังแล้วนะครับ จะจุดพลุในอีก 3 2 1 อุตส่าห์เตรียมตัวมาตั้งแต่เช้าแต่ไม่มีใครสักคนผ่านมา ทางนี้เลยแฮะ เสียดายแล้วที่อุตส่าห์เตรียมไว้ แต่จะว่าไปมันก็โล่งอก พอรีบเรียนเลยทำค็อกเทลได้แค่ไม่กี่เมนู โอ้พลุนี่นะ ว้าว สวยจัง ฉันก็อยากไปเดินดูงานปาร์ตี้เหมือนกันนะ เมื่อกี้เสียงอะไรน่ะ ไม่ทราบว่าใครอยู่ตรงนั้น เฮือก ตายแล้วผู้สวยมากเลย ว้าว ปาร์ตี้ในฤดูร้อนของท่านเฮลเบิร์ตงดงามตามที่คาดเลย ว่าแต่ท่านเฮลเบิร์ตหายไปไหนแล้วล่ะ นั่นสิ หนีไปมีช่วงเวลาดีๆกับใครหรือเปล่านะ โยฮันรูทีน จะเจ้านายทำไมเจ้านายถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะครับ ตรงนี้เหมือนแขกจะไม่ค่อยมาเท่าไหร่เลยนะครับ ผมเตรียมเหล้าไว้พร้อมหมดแล้ว แต่ไม่มีใครมาเลย ไม่รู้จริงๆสินะ ว่าตั้งใจจัดมา อยู่ในที่ที่คนเข้ามาไม่ถึง เพราะไม่อยากให้ตกเป็นที่นินทาของผู้คน แล้วแขกในงานกลับหมดแล้วเหรอครับ หรือยังอยู่ ทุกคนยังไม่กลับ เพราะกำลังดูโชว์ดอกไม้ไฟสินะครับ ให้ความรู้สึกต่างจากตัวตนที่เจอในฝันจริงด้วย ในฝันค่อนข้างที่จะน่ารัก ไม่สิ ดูไม่น่าสมเพชเท่าตัวจริง เพราะในฝันไม่กลัวจนตัวสั่น จนดูน่าสมเพชเหมือนตัวจริงยังไงล่ะ เจ้านาย เป็นอะไรหรือเปล่าครับ เห็นไม่ยอมพูดอะไรมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว ไม่ต้องใส่ใจหรอก ฉันสบายดี พอโชว์พลุจบลง ปาร์ตี้ก็คงใกล้จะเลิกแล้ว ฉันเลยแวะมาดูว่าจะมีคนมาตรงกระท่อมซอมซอกนี้ไหม โอ้โคมลอยนี่นะ ปล่อยโคมลอยกันด้วยเหรอครับ สวยมากเลย ไม่อยากก็รู้ว่านายชอบอะไรแบบนี้ด้วย มีคนไม่ชอบของสวยๆแบบนี้ด้วยเหรอครับ อบอวลไปด้วย บรรยากาศฤดูร้อน แบบนี้มันดีออกนะครับ ก็จริง คนเริ่มทยอยกลับไปแล้ว ปาร์ตี้คงจะจบลงแล้วสินะ ถ้าประมาณนี้ก็เป็นปาร์ตี้ที่สมบูรณ์แบบแล้วล่ะ เดี๋ยวสิ นี่ไม่มีใครเห็นหนุ่มน้อยที่หน้าตาเหมือนเดลิ่งมาเรีย ตามข่าวลือเลยงั้นเหรอ แล้วท่านแฮลเบิร์ตไปไหนซะแล้วล่ะ ไม่รู้สิ ฉันเองก็ตามหาท่านแฮลเบิร์ตมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว วันนี้ฉันต้องโชว์ตัวให้ท่านแฮลเบิร์ตเห็นชัดๆนะ ไม่มีใครรู้บ้างว่าท่านแฮลเบิร์ตหายไปไหนตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว ก็อยากจะคิดว่าถูกใจใครสักคนแล้วพาไปใช้เวลาด้วยกันที่ระเบียงหรือเปล่า แต่มันช่างเป็นเรื่องที่ยากเหลือเกิน ที่ฉันจะเข้าไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของคุณชายใหญ่ได้ ไม่รู้ว่าทำไมถึงรู้สึกเป็นห่วงตรงกระท่อมที่โยฮันอยู่จังเลย ไม่รู้ว่าโยฮันกำลังทำหน้าที่ที่รับผิดชอบอยู่ตรงกระท่อมได้ดีหรือเปล่า ทั้งที่อากาศดีแท้ๆ ว่าตอนดึกๆเหมือนฝนจะตกนะ หรือว่าเจ้านายครับ ไหนๆก็มาแล้ว ดื่มค็อกเทลสักแก้วหน่อยไหมครับ ฮะ ผมรู้ดีครับ ว่านอกจากที่นี่คุณชายยังต้องไปเดินดูอีกหลายที่ แถมยังต้องเจอคนอีกตั้งเยอะ ยิ่งไปกว่านั้น ตัวผมเองก็ไม่ได้ทำอะไรเก่งด้วย ถึงอย่างนั้นผมก็ฝึกทำมานิดหน่อยแล้ว แต่ยังไม่ได้ลองทำสักแก้วเลยครับ ฝึกฝนอยู่คนเดียว ทั้งที่ไม่รู้ว่าที่ตรงนี้เป็นที่ไม่มีคนมางั้นเหรอ ให้ตายสิ หมอนี่มีเรื่องกวนใจฉันตลอดเลย นายทำเมนูไหนเป็นบ้างล่ะโยฮัน อ่ะ จะดื่มจริงๆเหรอครับ ถ้างั้นเอาเป็นค็อกเทลที่หรูหราเหมาะสมกับเจ้านาย มีเมนูไหนบ้างนะ เมนูที่ผมพอจะทำได้ก็คือโกลเด้นเมดัมลิสครับ เบอร์ลิสมิก คงอยากให้สั่งงั้นสินะ ที่นายพูดมามันเป็นค็อกเทลที่หวานมากทั้งนั้น เพราะงั้นฉันขอแค่มาร์ตินี่แก้วหนึ่งพอ ไม่ต้องดูอะไรทั้งนั้น ก็คงทำได้ อ่ะ แต่ว่า ทำไมทำมาตินี้ซะ คือเมนูที่อยากทำนั้น ผมก็ทำได้นะครับ แต่ อุตส่าห์สั่งอะไรง่ายๆแล้ว แต่ก็ ยังไม่รู้จักสำนึกอีก มตินี่มันเป็นเมนูพื้นฐาน ที่สุด จะได้ช่วยให้เห็นถึงความสามารถของนายด้วย ถ้างั้นรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะรีบทำให้ เดี๋ยวนะ ทำไมจู่ๆฝนถึงตกได้ล่ะ ก่อนอื่นค่ะ เข้าไปด้านในก่อนเถอะครับ โอ๊ย เปียกหมดเลยเนี่ย ฝนไล่ช้างกันเหรอ เมื่อกี้อากาศยังดีๆอยู่เลย เจ้านายโอเคใช่ไหมครับ ไม่ ฉันไม่โอเค ฉันเองก็เปียกไปหมดแล้วเนี่ย